มาแล้ว 3 ตัวเน้นๆ เด่นหางนี้นะ 1 มิถุนายน 65
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาพร้อมกับการบ้านความรวย ใครไม่รวยเราต้องรวยนะคะบางคนบอกตอนนี้เตรียมกระสอบไว้ใส่เงินแล้วค่ะครูโอ้ยตายแล้วนะคะ ไม่ค่อยจะรีบนะคะอุดมการณ์เดียวกันนะคะใครๆก็อยากปังทั้งนั้น เหลืออีกแค่ 3 วันเท่านั้นเราก็จะทราบผลตอบแล้วนะคะ อยู่ในช่วงตื่นเต้นอีกแล้วจักสิเอาตัวใดบัดนี้นะคะโตนั่นกะมักโตนี่กะมักหวานทั้งแหดักทั้งอวนกันไปนะคะ เลขมักจะออกแปลกๆนะคะ ทุกคนเลขดังเท่ากับไม่มานะคะ อย่าซื้อสุ่ม4สุ่ม8นะคะอ่ะมาเริ่มกันจากชุดตัวเลขของใบนี้นะคะ ทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้นำมาฝากแล้วสำหรับใบนี้ไม่มีฉายาเช่นเดียวกัน แต่ดูจากตัวหนังสือแล้วคล้ายๆเลขของอาจารย์สมานนั่นเองนะคะสำหรับก่อนหน้านำมาฝาก 3 ตัวบนของเขานะคะ ก็คือ 918 681 นะคะ เลขลงล่างก็จะมี 07 17 27 และ 37 นั่นเอง และชุดเน้นชุดตัดของใบนี้ให้มานะคะ 3 ตัวหางเดียวนั่นก็คือเลข 918 นั่นเองนะคะส่วนลงล่างหางเดียวเน้นๆเลยงวดนี้นั่นก็คือเลข 17 นั่นเองแอดมินจะบอกนะคะว่าเลข 17 เป็นเลขที่ดังมากนะคะ เลขดังเท่ากับไม่มานั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่เสมอไปอาจจะมาก็เป็นไปได้ เพราะว่าไม่มีใครทราบจริงๆว่าเลขไหนจะมา แต่ที่ผ่านมานะคะ เลขดังมากๆนะเท่ากับไม่มาเลยนะคะ มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าจะเป็นยังไง และมาต่อกันด้วยกับชุดตัวเลขของอาจารย์อุดมธัญหารให้มานะคะสำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายนนะคะ 3 ตัวหางเดียวเน้นๆเลย นั่นก็คือเลข 753 2 ตัวนะคะ 2 ตัวบนฟ้าจะมี 53 และเลข 73 นั่นเอง ส่วนลงล่าง 2 หางเน้นๆ เช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข 61 กับเลข 63 นั่นเองนะคะ ลงล่างจะมี 61 และ 63 นะคะ บนฟ้า 753 53 และเลข 73 นั่นเองมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับเลขของอาจารย์อุดมนะคะ และทีนี้มาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดแมวแมวแมวนะ1มิถุนายนแอดแมวให้มานะคะ2ตัวก็คือ 25 26 27 52 62 และเลข 72 นั่นเองสำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายนนะคะเขาให้ 25 26 27 52 62 และ 72 สังเกตเลยนะคะเขาก็ให้เน้นไปที่เลข 25 26 และ 27 นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาให้ตัวกลับมาด้วยนะคะ จริงๆก็มีแค่ 3 หางนะคะ ทุกคน 25 26 27 แล้วเขาก็ลงตัวกลับให้ด้วยนะคะ มีแค่ 3 หางเท่านั้นสำหรับเลขของแอดแมวแมวแมวมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายนนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของใบนี้นะคะ เด็กเซียนให้เลขนั่นเองงวดที่แล้วแอดมินไม่ได้นำมาฝากนะคะสำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายนเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองสำหรับ 3 ตัวของเขาจะมีเลข 386 381 861 และ 613 นั่นเองสำหรับ 2 ตัวจะมีเลข 31 36 38 86 81 และเลข 61 นั่นเองสังเกตเลยนะคะ 3 ตัวหางนี้ 861 นะคะ ก็มาตรงกันเลยกับเลขของใบนี้ ใบนี้ก็ให้เลข 681 มาเช่นเดียวกัน ถือว่าหางนี้ตรงกันเลยกับเลขเด็กเซียนให้เลข 861 นะมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับวันนี้ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ และสำหรับใบนี้เป็นเลขจากแอดดีให้มานะคะ งวดนี้ 1 มิถุนายนชุดเน้นของเขานะคะสำหรับใบนี้คือชุดเน้นชุดตัดนั่นเอง ให้มา 2 ตัวจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 หางนั่นก็คือเลข 93 13 04 และ 03 นั่นเองนะคะ เน้น 04 03 และ 13 นะคะ อันนี้แอดมินเน้นให้นะคะล้อเล่นนะคะล้อเล่นไม่ทราบจริงๆว่าเลขไหนจะมานะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้นะคะ และที่นี้เป็นเลขจากคนไทยบ้านให้มานะ1 มิถุนายนแอดมินเจอใบนี้มาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะ3ตัวจะมีด้วยกัน 2 หางนั่นก็คือเลข 517 และ 537 นั่นเองนะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะมีเลข 17 37 58 38 และเลข 29 นั่นเองนะคะ ซึ่งเลข 537 ของคนไทยบ้านนี้ก็มาตรงกันเลยนะคะ กับอาจารย์อุดมนะคะ อาจารย์อุดมก็ให้ 753 มา คนไทยบ้านก็ให้ 537 มา ถือว่าตรงกันเลยที่หางนี้มาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขของคนไทยบ้านนะคะ หลุดมาหลายงวดเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดอ้อยกันบ้างดีกว่านะคะ เจอมาอีกทีหนึ่ง1 มิถุนายนเขาให้มา 4 หางด้วยกันนั่นก็คือเลข 35 45 58 และ 05 นั่นเองนะคะ 35 45 58 และ 05 สำหรับงวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ซึ่งตัวเลขของเขานะคะ ก็ถือว่ามีเลข 35 นี้มาตรงกันเลยนะคะ กับเลขลงล่างเน้นๆของแอดลือลั่นแอดลือลั่นก็ให้ 35 มาเช่นเดียวกัน ถือว่า 35 นี้มาตรงกันเลยนะคะ กับเลขของแอดอ้อยนั่นเองนะคะ ระหว่าง 35 มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะ และสำหรับใบนี้เป็นข้อมูลใหม่นะคะแอดมินไม่เคยเจอมาเช่นเดียวกัน น่าจะเป็นแอดจุ่มนะคะ ให้มา 3 ตัวของเขาจะมี 2 หางด้วยกันก็คือ 486 และ 362 นั่นเอง ส่วน 2 ตัวจะมีเลข 86 62 และเลข 61 นั่นเองนะคะ 86 62 และ 61 นะสำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายนนะคะมาลุ้นกันบางคนบอก 17 ดังมากอาจจะเป็น 1661 ก็คือเลขที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะมาลุ้นไปด้วยกันเราจะทราบพร้อมกันเลยก็คือวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะและทีนี้มาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะสำหรับใบนี้เป็นเลขจากป้าพรนั่นเองนะคะป้าพรให้มานะคะ1 มิถุนายนจะมีด้วยกัน4หางที่เป็นชุดเน้นนะคะ2ตัวตัวเน้นก็คือเลข 05 15 25 และเลข 26 นั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะชุดเน้นก็คือ 05 15 25 และ 26 นั่นเองนะคะทุกคนจะเป็น 15 ไหมหรือจะเป็น 2552 นะคะแอดมินก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนอ่ะไม่ว่าจะกาวตัวไหนก็ขอให้เราเฮงๆปังๆไปด้วยกันเลยสำหรับงวดนี้นะคะและทีนี้มาดูกันที่ใบนี้นะคะเป็นเลขจากคำชะโนดให้มานั่นเองงวดนี้ 1 มิถุนายนนะคะทุกคน3ตัวหางเดียวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข638นั่นเองนะคะอีกครั้ง638ส่วนเลข2ตัวนะคะ1มิถุนายนให้มาหางเดียวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข53นั่นเองนะคะ5335ซึ่งเลข35นี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยนะคะกับเลขของแอดลือลั่นนั่นเองนะทุกคนสำหรับงวดที่ผ่านมา16พฤษภาคมแอดลือลั่นก็ให้เลขลงล่างเน้นๆ06ก็มา06เต็มๆนะและสำหรับงวดนี้แอดลือลั่นก็ให้เลข35มาด้วยซึ่งเลข35นี้มาตรงกันเลยกับเลขใบคำชะโนดหางนี้5335นะคะและ35นี้ก็ยังตรงกันอีกกับเลขของแอดอ้อยที่แอดมินได้นำมาฝากก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะมาลุ้นกันนะคะซึ่งสำหรับเลขฝันและเลขสรุปยังไงแล้วแอดมินจะนำมาฝากในคลิปวันพรุ่งนี้เลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะคนจะปังซื้อตัวไหนก็ถูกนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านกำลังมึนงงตัวเลขอยู่ตอนนี้นะคะเห็นเลขแล้วเวียนหัวปานเมาเห็ดหัวซ่านนะคะใจเย็นๆนะคะเราจะผ่านมันไปด้วยกันเพราะว่าแอดมินเองก็ยืนงงในดงเลขเช่นกันนะคะตาลายคล้ายจะเป็นลมโอ้ยตายแล้วนะคะจนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขขู่สุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขขู่สุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.